YG baby, YG baby.
BABYMONSTER เป็นวงที่ไม่มีตำแหน่ง position หลัก member ทุกคน all rounder กินรวบหมด ทำได้ทุกอย่าง พิสูจน์ให้เห็นกับตาแล้ววันนี้ ก็หลังจากที่ Monstiez ต้องได้ฟังข่าวที่น่าเศร้าเกี่ยวกับ Rami main vocal rap dance visual เป็นทุกอย่างของวง BABYMONSTER ต้องหยุดพักการทำกิจกรรม เพื่อฟื้นฟูร่างกาย ทำให้ในทัวร์เอเชียที่เหลือจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายน ต้องดำเนินไปโดยมีสมาชิกแค่ 6 คนเท่านั้น เพื่อไม่ให้แฟนๆ รู้สึกถึงช่องว่างที่ขาดหายไปของ Rami เหล่า member ที่เหลือจึงต้องปรับการแสดงบนเวทีใหม่ทั้งหมด แบ่งท่อนของ Rami ไปร้องช่วยกัน มีการเปลี่ยน cover จากเพลงของ 2NE1 เป็นเพลงของ Blackpink ซึ่งแสดงเป็นครั้งแรกที่สิงคโปร์วันนี้นะคะ เด็กๆเต็มที่มากๆ แม้ว่าจะมีเวลาซ้อมไม่นานนัก แต่ก็ cover เพลงของพี่สาวออกมาได้ดีทีเดียว ทั้งเพลง Kill This Love และ As If It's Your Last เลย ก็ทำเอาคิดถึงเพลงเก่าๆของ Blackpink เลยนะคะ พอเบมอนเอามา cover ก็ให้ความรู้สึกสดใสวัยรุ่น ได้รับ energy ดีๆ ตาม feel ของเพลงมัจิมาชรอมเลย เป็นเพลงที่เหมาะกับเด็กๆมากๆ และชุดที่เอามาแสดงวันนี้นะคะ ก็เหมาะกับการเติบโตของเด็กๆจริงๆ มีการเปลี่ยนชุดที่ใช้ทำการแสดงให้แซ่บขึ้นดูโตขึ้น บอกเลยว่าสวยแซ่บกันทุกคน ไม่รู้ว่า comeback หน้าเนี่ยพวกเราจะยังรักษาชีวิตกันไว้ได้อยู่ไหมนะ เบมอนโตเร็วเกิน และที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ การที่ทั้ง 6 คนผลัดเปลี่ยนกันมาร้องท่อนของ Rami แม้กระทั่งแรปเปอร์สาวทั้งสองคน ก็ยังรับหน้าที่ vocal แทน Rami ได้เป็นอย่างดี ที่บอกว่า BABYMONSTER ไม่มีตำแหน่งที่ชัดเจน member ทุกคนทำได้ทุกอย่างนั้นเป็นเรื่องจริงนะคะ เบมอนเก่งมากๆ แล้วก็ขอชมโรราสักหน่อยนะ เพราะน้องรับหน้าที่ high note แทน Rami ในเพลง Love Maybe ซึ่งร้องยากมากๆ เป็น high note แบบเสียงโลมาเลยก็ว่าได้ เสียงสูงปี๊ดนะคะ แต่โรราทำได้แบบ Rami แบบเป๊ะๆเลย vocal โหดมากๆ อยากให้ทุกคนได้ฟังกันจริงๆนะคะ นอกจากนี้แล้ว member ทุกคนก็คือทำได้ดีจริงๆ แม้ว่าการที่ต้องร้องเยอะกว่าเดิม จะทำให้เหนื่อยมากขึ้นแน่ๆ แต่ก็ยังเต็มที่กับการแสดง ใส่สุดจริงๆ Energy ไม่ drop เลย ถึงแม้ว่าจะขาดสมาชิกวงไป1คน แต่เบมอนก็แสดงได้คุ้มค่าบัตรที่แฟนๆเสียไปอย่างแน่นอน ไหนมีใครไปดูคอนเสิร์ตที่สิงคโปร์มาบ้าง ก็มาแชร์เรื่องราวดีๆให้ฟังกันได้นะคะ หรือใครจะไปดูเบมอนตอนที่มาไทยเดือนหน้า แล้วได้บัตรโซนไหนกันบ้าง ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ถ้าคุณเป็นติ่งตึกดำ อยากจะติดตามเรื่องราวสนุกๆของค่ายนี้ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้เพื่อนๆมาติ่งด้วยกันเยอะๆนะคะ